เอาพลอยไปเที่ยวนั้น โยมเขาได้เหรอ
ปลาดำปื้อดิ
โอ้ โห จริงไง
เดี๋ยว
ข้างหลังเลยเหรอ เหรอ นี่เหรอ
โอ้ยจ้า โอ้ยเสียดายนะเว้ยวันนี้ทำไมไม่หยุดงานอ่ะ
ตรงนี้นะ เพราะเยอะมีเรื่องติด ไปกันตอนนี้เจอ
อย่าเพิ่งมานะคะมอไซค์
อ้าว มาลงแล้ว มาทางนี้ จอดเนาะ
ระวังเด้อรถ ฮัลโหล Sapza Channel.
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มือกาดิด เพิ่มคือเป็นลักอยู่ ไม่ได้ไปกรุงเทพมีทะเลสาบด้วย
เราเตรียมพร้อมไว้ยกที่โมวัดแห่ที่กัน นี่ประตามรวงนะครับโมติยกที่โม
อันนี้บ้านน่ะ อันนี้บ้านน่ะ
เดี๋ยวไม่ทันหนุนพระเดินมาแล้ว
เครื่องแถวจูนมูเต็กมันเศร้าลืมเศร้าครั้งลงโล ตามราคา
มีเงินไหม
เด็กจริงตรุษไปเดิมมัดตะมัด
มีตังค์มาไหมอยู่ในเก๊ะ
อยู่ในเก๊ะรถเมล์
ไปเอา
มาแล้วพลอยไปเอาไวสุด
อยู่ในเก๊ะนะ
แล้วว่าลูกพี่ทูนดูอะไร
เอามายี่สิบบาท
เปื่อยถึกถึกเลขหลายกันไหนผมไปมาเสา คนว่า ไปสี่ร้อยโอ้ใครอยู่ลูกพี่ ถามว่าลูกพี่เจ้าคณะตำบลได้บ่บ่บ่ถือกับเขาไป มาเป็นโลกตาพเยแล้วก็มามนโลกีมันนางบนนี้ก็ต่อคนเฒ่าก็ ลูกหลานจะได้ส่ง น้ำ